แม่เข้ามานานๆเข้ามาในเมืองที แจ่มจริงๆ ตอนนี้ก็อีกประมาณ 400 เมตรนะครับ ก็จะถึงศูนย์บิ๊กวินนะบิ๊กวิง เป็นยังจุด พูดติดติดขัดขัดลิ้นพันกันพี่น้อง อยู่เลยมหาลัย บัณฑิตเอเชียไปประมาณ 200 เมตรนะครับ ทางศูนย์ก็โทรมานัดเมื่อวานว่าบ่ายโมงครึ่งอันนี้ก็ถึงบ่ายโมงครึ่งพอดีเป๊ะ ตอนนี้ก็จอดรอเลยครับ แม่ นี่ ลูกพ่อ เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ ฮัลโหลนะครับกราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนๆหมอลำนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์บิ๊กวิงนะครับ ขอนแก่น นี่เลยนะครับ พระเอกสุดหล่อของเรา CBR นะฮะ 1000 Triple R บุญเด เดี๋ยววันนี้ แต่ว่าลองหวดก็คงไม่ได้หวดขนาดนั้นนะจะมาลอง feeling ว่า เจ้า Super Sport Replica นะ มันจะขี่ยากขี่ง่ายยังไงนะครับ feeling ต่างจาก touring เราเยอะไหม <laughs> เอาไว้ติดตามนะครับ ลูกพ่อ กุญแจเป็น keyless นะครับ อันนี้ท่อเดิมๆแต่ได้อาคาโอ้โห พักเท้าเนี่ยผมนึกว่า <laughs> เกียร์โยงนะฮะ นึกว่าพักเท้าแต่งนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับดูองศาขา ผมสูง180ก็ เต็มขานะครับงอเขาด้วยซ้ำนะฮะ รถก็ เบามากพี่น้อง เบาอีหลี โอ้ เอาไป โอ้ หมอบคักหมอบแน่ อันนี้ยังไม่ เท่าไหร่นะครับ แต่รถคุมง่ายมาก ตามสไตล์ Honda ครับ เป็นมิตรต่อ user ดึงเป็นม้าพี่น้อง ไปเลี้ยวอยู่ไส ตัวแรงน้ำมันเหมือนพี่น้อง หน่วย service มาเติมน้ำมันให้ครับ หลังจากหน่วย service มาเติมน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับเราก็ไปกันต่อกับเจ้า All New CBR 1000 RR-R-R จะเยอะไปไหนเนี่ยนะครับคำว่า All New ก็คือ All New จริงๆนะครับ ที่ได้มาจากรุ่นเดิมก็คงจะมีแค่ล้อหน้ามั้งผมว่า <laughs> ทุกอย่างใหม่หมดสดซิงๆเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Quick Shifter นะครับที่รู้สึกว่ามันจะ นุ่มดีเหลือเกินนะฮะจะอัพจะดาวเนี่ยเตะขึ้นทุกเกียร์เลยนะครับ ประทับใจนะครับเพราะว่ารุ่นก่อนหน้านี้อาจจะ ยังไม่ดีเท่านี้นะฮะแล้วก็อีกอย่างนะครับท่อเนี่ยได้ ของ Akrapovic นะฮะมาจากโรงงานนะโอ้โหสุดจริงๆไม่ต้องไปเปลี่ยนเพิ่มแล้วผมว่าระดับเสียงเนี่ยอยู่ที่ในเกณฑ์ที่ มันกำลังเร้าใจไม่ดังเกินไปไม่เบาเกินไปนะครับยิ่งเวลารอบเปิดเนี่ย อารมณ์แบบเราขี่รถยนต์ Honda วางเครื่อง K เวลาเทคมันเปิดแล้วเสียงมันหวานเจี๊ยบนะฮะแต่ก็เสียดายนะครับ เพราะว่าวันนี้ไมค์ผมมีปัญหานะครับ ก็เลยไม่สามารถจะต่อไมค์เข้าหมวกได้ ก็เลยได้ยินเสียงท่อไม่ชัดนะครับต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ All New เนี่ยก็คือใหม่ทุกอย่างนะครับ ผมไปส่องดูโช้คหลังไฟฟ้านะครับ ปกติหูโช้คเนี่ยมันจะยึดกับ subframe ใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่นะฮะ โช้คหลังเนี่ยจะไปยึดกับ ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องคล้ายๆกับพวกดูคาติเลยนะครับ ก็สุดยอดนะฮะ ก็ประทับใจครับสำหรับ feeling การขี่ก็ตามสไตล์ Honda นะครับ เป็นมิตรต่อ user ทุกคนนะครับ ทุกรุ่นแบบของ Honda ครับ ขี่ง่ายนะครับ ควบคุมง่าย สำหรับใครที่กำลังมองหาซูเปอร์ไบค์นะครับ สายสปอร์ตนะฮะโอ้โห อันนี้สุดจริงๆนะครับ ให้ของมาไม่มีกั๊กเลยนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,119,000 บาทนะครับ ถือลอตเตอรี่ผมเอาแท้ละ <laughs> นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม สุดจริงๆ คันนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทาง Honda Big Wing ไว้ด้วยนะครับ ว่าสำหรับวันนี้สนุกสนานนะครับ เป็นกันเองพี่น้อง <laughs> นะฮะ ยังไงใครที่สนใจก็ลองสอบถามทาง Honda Big Wing นะครับ ทุกสาขาทั่วประเทศได้เลยนะครับสำหรับเจ้า CBR 1000 RR-R นะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายตอนนี้นะครับก็คือ คงจะเป็น EP ต่อไปนะครับสำหรับเจ้า CBR 600 RR นะครับ ก็ได้ลองขี่มาเหมือนกัน <laughs> หนุกหนานนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาถึงช่วงท้ายๆนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ไม่ว่าจะทางช่องทาง YouTube หรือ TikTok นะครับ YouTube ก็จะเป็นครูจะเที่ยวนะครับ ส่วน TikTok ก็จะเป็นครูลอตเต้128 นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับ บ๊ายบาย
ไปร้านกาแฟไหนนี่เตี๋ย เลี้ยวขวาเตี๋ย